สำหรับข้อที่ 5 นะคะ โจทย์ถามหาจำนวนพจน์ทั้งหมด คำว่าจำนวนพจน์ก็คือถามว่า n มีค่าเป็นอะไรนั่นเอง ซึ่งโจทย์ได้กำหนดมาให้แล้วว่าลำดับชุดนี้มี a1 เป็น 3 นั่นเองค่ะ แล้วก็มี an หรือว่าพจน์สุดท้ายของเราเท่ากับ 123 แล้วก็บอกเพิ่มมาด้วยค่ะว่าเป็นลำดับที่มีการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน เพิ่มทีละ 4 เท่าๆกัน แสดงว่าข้อนี้เนี่ยนะคะ มี d เท่ากับ 4 เราเลยได้ข้อสรุปว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิตแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตเด็กๆต้องรู้ทันทีว่าสูตรก็คือ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นั่นเองค่ะ เด็กๆก็แทนค่าเลยค่ะ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ an แล้วค่ะ แทน an เท่ากับ 123 ได้เลย a1 รู้แล้วค่ะ คือ 3 ค่ะ บวก n ลบ1คูณ d คือ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆยังไม่รู้ n ก็ต้องติด n ไว้ใช่ไหมคะ จากนั้นคำนวณค่ะ ระวังให้ดีนะ ต้องย้าย 3 ไปก่อนค่ะ เป็นการแก้สมการได้เป็น 123 ลบ 3 เท่ากับ n ลบ1คูณ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้น 123 ลบ 3 ได้ 120 เท่ากับ n ลบ1คูณ 4 ย้าย 4 ไปหารค่ะ เท่ากับ n ลบ1 เพราะฉะนั้นตัดทอน 4 1 4 4 3 12 ได้ 30 เท่ากับ n ลบ1 เพราะฉะนั้น n เดียวก็เลยตอบ 30 บวก 1 นะคะ นั่นก็คือมีทั้งหมด 31 พจน์นั่นเองค่ะ